ครับสวัสดีครับบาวเซ Channel ครับผม
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ เจพัดกะมาพบมาพอ ท่านผู้ชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ช่องเจพัดผ้ารวยช่องบาวเส Channel เนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เจพัดและกับบ่าวเสเนาะค่ะเนาะกดแชร์กดไลค์ให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผมแชร์ออกไปได้นะครับ
คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจมื้อนี้เจพัดกะมีแนวทางเนาะค่ะเนาะ มีแนวทางชุดตัวเลขของปูมาฝากเนาะค่ะเนาะ เจพัดกับบ่ได้เดินทางไปเด้อค่ะ เจพัดกักตัวเด้อค่ะเด้อ อยู่
<laughs>
<laughs> อยู่ในระหว่างกักตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็มีการมีงานเนาะค่ะก็ได้ไปซอยเหลืองานก็ ช่วงนี้ก็เพิ่งจะว่างเนาะค่ะเนาะสี่หามือเนาะค่ะหายไป
ครับเพราะมือนี้เขาก็มีแนวทางตัวเลขนะครับมีมาสามปูนะครับสามอาจารย์นะครับเด้อ
บัดนี้ ค่ะ เมียนมาเฝ้ามาอัปเดตเนาะค่ะหลังจากเจพัดหายไปหามือเนาะ
ครับ แม่นครับ
หามือเนาะค่ะยันยัน เอฟ ซี หายเนาะค่ะท่านผู้ชมยันบ่บ่ได้ทัน
<laughs>
ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
กะตามสำหรับปูสามแปดก่อนเลยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กะเจพัดกับเบ้าเสกะ ได้นำชุดตัวเลขของปูสามแปดเนาะค่ะ
ครับผม
ส่วนเลขปูสามแปดงวดที่แล้วเลขเจ็ดตัวเพิ่นเข่าสองตัวเนาะค่ะเนาะ งวดก้อนก้อนพุ่นกับเขาสองตัวเนาะงวดนี้เพิ่นว่ามาแท้มาแท้สามตัวเพิ่นวางสิเนาะค่ะสำหรับปูสามแปดเนาะค่ะเพิ่นก็ได้อยู่ด้วยค่ะหนึ่งแปด
แม่นครับ
แต่แต่ว่าตอนที่เจพัดไปเพิ่นเพิ่นเน้นให้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่ติดท้ายแปดกับเก้าน่ะบ่ได้เงินเพิ่นก็บอกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่เนาะค่ะสำหรับชุดตัวเลขปูสามแปดเท่ากับไปเบิ่งเลยเนาะค่ะว่าเลขเจ็ดตัว มาสามตัว
เจ็ดตาครับผมเจ็ดตัวมาสามตัว
ค่ะ ก็จะมี สามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสองเนาะค่ะเนาะ มีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสองสำหรับเลขเจ็ดตัวมาสามตัว
ครับผม
ค่ะแต่ว่าตัวใดสีเขาบ่เขาจังใดกะ เฮากับบ่รู้เนาะค่ะนะเป็นจะเป็นตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่าน
พิจารณาครับพิจารณาเอา ครับผม
พ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ทางช่องก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะคะ
ครับผม
ก็จะปูส่วนวิ่งบนบนรางเนาะค่ะเลขวิ่งปูก็จะ วิ่งที่
แปดครับผม
อ่าจะปูจะเน้นให้แปดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ วิ่งแปดปูจับคู่ให้ บนเด่นนะคะ บนเด่นเนาะค่ะ
เด่นเจ็ดแปดสองนะครับ
ค่ะ
ครับล่องครับล่องกับเจ็ดแปดสามนะครับตัวล่องนะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับ
ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับ หลักการเลขสองตัวนะครับ ปูเพิ่นก็ใหายมาที่แปดสองแล้วก็แปดสามนะครับกะตัวเด่นกะแปดสองนะครับ
ค่ะ
ปูกะวงใหายที่แปดสอง
ค่ะ
แล้วก็ตัวร่องกะแปดสามนะครับ
นี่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 เป็นชุดตัวเลขเลขบนเนาะค่ะ
ครับผม
ที่ส่วนตัวเลขเจ็ดตัวมาสามตัวนั่นก็จะเป็นบนคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมบ่ชอบที่ปู่เพิ่นจับให้เนาะค่ะอาจจะจับไปใส่ตัวอื่นก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
อาจจะเป็น
ครับ ท่านใดมีตัวใดมามาใส่กับมาใส่ล่องเบิงนะครับมาจับเบิงครับ
เอ่อค่ะ ค่ะอาจจะเป็นผู้ใดมักเจ็ดเก้าก็ก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้าหกเก้าหรือว่าอิหยังก็ก็ได้คือกันเนาะค่ะเจ็ดแปดก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
เก้าแปดแปดเก้านี่ก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะสำหรับที่ว่ามันมีอยู่ในเจ็ดตัวนี่เนาะค่ะเนาะบางที่ปูเพิ่นอาจจะ
ครับ
บางที่เพิ่นก็จับเข่าบางที่ก็บ่เข่าเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทำชื่นชอบเหลือแต่จากที่ปูเพิ่นจับให้ก็จับจับจับเอาก็ได้เนาะบ้าวสี
ครับ เพราะว่าตามสถิติเจ็ดตัวมาสามตัวเนี่ยก็คือกะอยู่ในอันแหละครับสามตัวนะครับ
ค่ะ
ในอันละสามตัว
แต่ว่าแต่ว่าก็สองงวดแล้วเด้ที่ว่าเขาสองตัว
ครับผม
บ่เขาสามเนาะค่ะเนาะอันนี้เขาก็บอกกันตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับเราก็วิเคราะห์กันเนาะวิเคราะห์กัน
บอกกันไปตามตรงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็ส่วนเลขรางเนาะค่ะเนาะเลขรางปูก็ปูแต่ปูก็เน้นวิ่งบนรางเนาะค่ะเลขแปดแต่ว่าปูให้รางมาที่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็แปดสองเนาะค่ะเนาะส่วนชุดตัวเลขเลขรางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของปูสามแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
พี่น้องถ้าชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะถ้าบ่ชอบก็ผ่านตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ
ครับ
พิจารณาก่อนตัดสินใจเนาะค่ะเนาะ
ครับ ทางช่องเฮาก็มานำเสนอนะครับ เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
แนวทาง
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เฮาก็มาจับมาวิเคราะห์เอานะครับ
ต่อมาก็จะเป็นปูสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ปูสี่ศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
สำหรับชุดแนวทางตัวเลขปูสี่ศูนย์
ครับ
วันนี้ปูให้แปดด้วยค่ะเนาะ
มาแปลกอีกแล้วครับ
มาแปลกอีกแล้วค่ะ ปูมาแปลกอีกแล้วค่ะเอา
<laughs> งวดนั้นก็
เอาเอาเอาเบ้าเส
ครับ
มันมาตรงกันเด้นี่งวดนี้ปูสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะปูสี่ศูนย์มาแปดด้วยค่ะ
ครับ
ล่างปูให้ล่างล่างให้แปดกับเก้าเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ
หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย
แปดกับเก้าเป็นหลักหน่วยแต่ว่าปูคือจับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเด้อค่ะสำหรับปูสี่ศูนย์
ครับ นี่ มาแปลกอีกแล้วนะครับนะ
มาแปลกเด้อค่ะนี่นี่เจพัดรู้จักปูมาหลายปีจับพิรุธเนาะแบบพิรุธว่าปูมาแปด
ครับผม ครับแต่ว่าผู้ผู้สี่ศูนย์นี่งวดงวดที่เข่านะครับเนาะหกเจ็ดนั่นก็มาแปลกครับ
แปด หกเจ็ด หกเจ็ดมาแบบนี้แหละค่ะ
มาแปลก
เด่นตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งยังสิละเนาะ
ครับผม
บ่บ่แม่นมามาตัวหนึ่งมันมีหลายตัวแต่ว่าปูจับแบบจับมาแบบแปลกๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ แต่ว่าก็มาตรงกันนะครับ กับปูสามแปดนะครับเลขล่างนะครับ
แมนตรงกันเด้อค่ะเลขเจพัดกับขนาดเจพัดเป็นผู้เขียน
ปูสามแปด ครับ
เจพัดได้ข้อมูลมาเจพัดเขียนแล้วก็เอ้าเจพัดเพิ่งมาเบิ่งเอ้ามันโตเอ้ามันคือกัน
เลขปูปูสามแปดเพิ่นก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเก้าแล้วก็แปดสองนะครับเนาะแต่เอาปูสี่ศูนย์นี่ก็
ท่านผู้ชม อืม มันนี่ปูสี่ศูนย์ก็จะมี หน่วยแต่ว่าหลักหน่วย
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะครับ
หลักหน่วยปูงวดที่แล้วปูเน้นศูนย์นะคะหลักหน่วยเนาะออกหนึ่งศูนย์ปูสี่ศูนย์นี่หลักเพิ่นแม่นอีหลีเนาะ
แมนครับ ครับ
สำหรับปูสี่ศูนย์นี่สำหรับจับหลักนี่แม่นอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่นอีหลีสับกับปูปูสี่ศูนย์กับปูสามแปดนี่หลักเพิ่นแม่น
แมนครับแมน
คือว่าถ้าเพิ่นมาหลักใดอยู่ไสนี่แม่น
ครับ
คือคือแม่นจะว่าเพิ่นจับคู่มาให้เฮาบ่บ่เป๊ะแต่ว่าหลักเพิ่นงวดที่แล้วเลขลางปูสี่ศูนย์เพิ่นย้ำว่าศูนย์เนาะบ่ต้องกลับ
ครับผม
ศูนย์อยู่ท้ายบ่ต้องกลับจังซี่
ศูนย์ เน้นศูนย์ครับเน้นศูนย์มาแห้งเลยปูสี่ศูนย์
แต่ว่าแต่ว่าก็มักเบิดศูนย์ยกเว้นหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
<laughs> มาแบบใดล่ะพี่
มักเบิดศูนย์พี่น้องยกเว้น
มาจังใดบุ
ยกเว้นหนึ่งศูนย์
ครับ
โอ้ยงวดนี้ปูให้หน่วย แปดกับเก้า
ครับ
ลางเนาะค่ะเนาะ หน่วยแปดกับเก้าแต่ว่าปูจับให้แต่ว่าปูบ่ได้ว่า มันจะบ่ได้ว่าบนว่าลางในอันเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนี่มาแบบใดก็ยังเป็นงงๆอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
นี่ล่ะสำหรับเลขปูสี่ศูนย์กับมาแปลกอีกแล้วนะคะนี่เจพัดจับพิรุธว่าแปลกบ่ได้ออกบัดนั้นเด้อค่ะถ้าว่าแปลกบ่ได้คือถ้าว่า
พิจารณาเอาครับ
แมนพิจารณาเอาเด้อค่ะถ้าเจพัดมองว่าแปลกนี่คำว่าแปลกของเจพัดคือตรงๆเลยเด้อค่ะ
ครับผม
สองหางแบบนี้ตรงๆเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่เนาะค่ะสำหรับปูเอามือนี่เลขตรงกันหลายได้บ่าวเส
ครับ เลขตรงหลายนะครับกา
เฮาเฮามาเฮ็ดคลิปมือเดียว
เสี้ยนประโคนใช่นี่กันนะตรงนะครับตรงนะครับ
เซียนปากคนชัยแม่นเพิ่นก็ให้ที่
มีไม้หมดเลยครับ
แต่ว่าเซียนปากคนชัยเพิ่นบ่ได้ปักหลักคือปูเด้แต่ว่าเลขเพิ่นมันกลับได้แต่ว่าเพิ่นก็ให้หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดมา
ครับ แมนครับ
แต่ว่าเลขปูนี่ปักหลักนี่บ่มีบ่มีกลับเด้อเนาะเนาะเบาเสเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ชมค่ะ กรุณาเสืออีกสักครั้งหนึ่งเนาะ <laughs> ไหนๆเฮาก็เสือกันมาหลายแล้วเฮาก็ลองเสืออีกจักครั้งหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเนาะค่ะซื้อจับไว้จักหน่อย
กับเรื่องตัวเลขก็ เรื่องตัวเลขก็เดือนละสองครั้งก็ให้อภัยมาตลอดนะครับสู่ต่อไปนะครับผม
ให้ ให้อภัยตลอด จนจนจุกแล้วเนาะค่ะให้อภัยจนจุก
<laughs> ครับผม ครับ
<laughs> แต่ก็ให้อภัยคือเก่าค่ะ
ครับผม
บัดที่นี่เฮาก็มาตาม นี่อีกอีกพระอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะพระอีกองค์หนึ่งที่เพิ่นพระอาจารย์โต่งเนาะค่ะเจพัดยังบ่ทันได้มีโอกาสไปวัดเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ขันขึ้นไปทางกุดแห่มื้อใดถ้าเจพัดได้ไปทางนั้นเจพัดจะแวะไปทาง
ครับ ครับ
วัดพระอาจารย์โต่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เจพัดกักตัวก็ขออภัยเด้อค่ะอาจจะนำเสนอแบบ แนวทางแบบนี้เนาะค่ะแต่ว่าก็ดีเด้อค่ะเบิ่งคลิปเดียวได้หลายได้หลายไปหลายวัดเลย
ครับ ครับผมเราก็ได้วิเคราะห์ใส่หลายๆวัดพร้อมๆกันเลยเราจะ
แม่น จ้าได้วิเคราะห์ใส่หลายวัดเลย
แล้วเราก็จะได้ฟังง่ายๆนะครับเข้าใจง่าย
เลข เลขคำนวณเลขคำนวณพระอาจารย์โต่งงวดที่แล้วพระอาจารย์โต่งนี่ก็ให้บ่ค่อยกลับเด้ งวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์แต่ว่าเพิ่นให้เลขสี่ชุดเลขบนเลขบนมีสี่ชุดล่างสี่ชุดแต่มันแต่เพิ่นให้บนน่ะหนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์
ๆครับผม ครับ ครับ
อืมแต่ว่ามันเข่าบนลางแต่ว่างวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะสำหรับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์โต้งเนาะค่ะเนาะ
ครับเลขคำนวณ
ซึ่งงวดที่แล้วนี่เขาบนลางเด้อค่ะ
ครับผม
เลขคำนวณเนาะค่ะเนาะย้ำเด้อค่ะว่าเป็นเลขคำนวณของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บนเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นให้บนมา สี่เก้าสี่หนึ่งเนาะค่ะหกเก้าหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สี่เก้าสี่หนึ่งหกเก้าหกหนึ่งนี่เป็นเป็นของพระอาจารย์โต้งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ส่วนเลขล่างก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งสี่ เอา
เก้าหก
หกเก้าเก้าสี่เอา
เก้าหกครับผม
พ่อ นี่มันตัวเดียวกันนะแต่เพิ่นกลับให้เฮา
อันนี้คือกลับมาในนี่แหละครับทั้งบนข้างล่างนะครับ
แมนค่ะอุ้ย
อันนี้ก็คือกลับ
เจพัดเพิ่งจะเห็น
ครับผม
นึกว่าเป็นตัวเลขคนละตัวขนาดเขียนอยู่กับบ่ตอนเขียนก็คือมันทันมันบ่ได้สังเกตเนาะค่ะคือก็คือเขียนไปแต่ว่าบัดมาเบิ่งเอาว่ามันเลขชุดบนชุดล่างคนละตัวบัดเบิ่งแล้ว เบาเสเพิ่นนั่นอันนี้
ครับขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ครับเหนื่อยนะครับ
บนสี่ สี่เก้าสี่หนึ่งหกเก้าหกหนึ่งล่างหนึ่งหก หนึ่งสี่เก้าหกเก้าสี่หรือว่าขันมาบนจะมาแบบนี้มาล่างก็จะมาเป็นตัวกลับแบบนี้อาจจะเป็นจังซั่นเนาะ
ก็คือบนล่างกับพระอาจารย์เพิ่นกัดอาจจะเป็นแบบว่าบนล่างกลับพร้อมอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้
อืม แมน จ้าไปกลับแต่ว่า
ไปกลับนะครับ
แต่ว่าขันเฮาเบิ่งตามสถิติหลีขันออกล่างมันก็ออกได้เบิดแล้วเนาะ
ครับ
นี่เนาะค่ะเป็นตัวเลขแนวทางของชุดตัวเลขของพระอาจารย์ตรงซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะนี่ก็เป็นสี่ชุดจังซี่ล่ะค่ะสี่ชุดไปกลับก็
ครับ
บนล่างแยกให้ซื่อๆแต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางชุดตัวเลขของสามพระอาจารย์ดังเนาะค่ะสามสำนักดังเนาะค่ะซึ่งเจพัดก็จะ ได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็
ท่านไหนเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ผิดพลาดประการใด ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
มื้อนี้มาสาจักหน่อยติดธุระหลาย
อ่าร่างกายกับบ่ทันพร้อมปานใดนะครับ
ค่ะ
อ่ารู้สึกว่าเพลียอยู่นะครับ
บัดนี้ ค่ะ ก่อน จากกันมื้อนี้เจพัดก็ขอฝาก ช่องในเด้อค่ะช่องเจพัดพารวยช่องบ่าวเส Channel เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะกดแชร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ